ทำไมถึงต้องเลือกเรียนที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รองศาสตราจารย์ดร.บำรุงศรีนวลปานคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชปัจจุบันเราเปิดทำการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาโทปริญญาเอกและปวิชาชีพครูซึ่งทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกก็มีสาขาวิชาต่างๆให้นักศึกษาหรือผู้ที่สนใจเรียนมาเลือกเรียนมากมายเช่นสาขาการบริหารการศึกษาสาขาการจัดการนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสาขานวัตกรรมหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ซึ่งทั้ง3สาขาวิชานี้มีทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกก็จะสังกัดคณะครุศาสตร์และสังคมศาสตร์และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสร้างสรรค์ก็จะสังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิชายุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสาขาวิชาการจัดการศิลปะและวัฒนธรรมสร้างสรรค์สาขาวิชาสื่อสารการเมืองซึ่งทั้ง3สาขาวิชานี้ก็จะสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเรียนทางด้านสาขาการสื่อสารมวลชนเราก็จะมีสาขาวิชานวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัลนะครับซึ่งจะสังกัดคณะวิทยาการจัดการส่วนคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก็จะมีหลักสูตรสาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกและก็ในส่วนของหลักสูตรสหวิทยาการการบริหารเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะครับที่สามารถบูรณาการเรียนการสอนได้ทุกสาขาวิชาที่มีอยู่ณปัจจุบันทีนี้ถามว่าบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชณตอนนี้เหตุผลทำไมถึงจะต้องมาเลือกเรียนที่นี่หลักๆแล้วมันก็จะมีอยู่หลายเหตุผลแต่เหตุผลหลักๆที่นักศึกษาส่วนใหญ่ตัดสินใจที่จะมาเรียนที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับประเด็นแรกเลยคือเนื่องจากว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐเหตุผลที่เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐค่าใช้จ่ายในการเรียนก็เลยไม่แพงมากในระดับปริญญาโทเหมาจ่าย 100,000 บาทปริญญาเอกเหมาจ่ายในราคา 390,000 บาทซึ่งลักษณะของการจ่ายค่าเล่าเรียนก็สามารถแบ่งจ่ายเป็น10ภาคเรียนได้ประเด็นที่2ก็คือหลักสูตรของเรานะครับทุกหลักสูตรที่เปิดสอนในระดับบัณฑิตศึกษาผ่านการรับรองจากอวนะครับในขณะเดียวกันนะครับอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรอาจารย์ประจำหลักสูตรก็จะผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่กระทรวงได้กำหนดไว้ประเด็นสำคัญครับนักศึกษาสามารถที่จะกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาได้ทางบัณฑิตวิทยาลัยเราได้ทำ MOU กับธนาคารกรุงไทยเพื่อที่จะช่วยเหลือนักศึกษาที่ มีปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน ก็สามารถจะกู้ยืมได้ ซึ่งเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนด ประเด็นที่ 4 เหตุผลทำไมถึงต้องเลือกเรียนที่บัณฑิตวิทยาลัย มหาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ทางบัณฑิตวิทยาลัยเรามีทุนวิจัยนะครับที่จะสนับสนุนให้กับนักศึกษาในระดับปริญญาโท 10,000 บาท ในระดับปริญญาเอก 30,000 บาทนะครับและที่สำคัญที่สุดครับอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร อาจารย์ที่ปรึกษาก็จะมีไทม์ไลน์ให้กับนักศึกษาชัดเจน นั่นหมายถึงว่าในระดับปริญญาโท นักศึกษาสามารถเรียนจบได้ภายใน 2 ปี ในระดับปริญญาเอก นักศึกษาสามารถที่จะเรียนจบได้ภายใน 3 ปี เนื่องจากว่ามีกลไกและก็ไทม์ไลน์ที่ชัดเจน มีแผนการเรียนที่ชัดเจน อย่างเช่น นักศึกษาในระดับปริญญาโท หลักสูตร 2 ปี เมื่อนักศึกษาเรียนจบ coursework ที่เป็นไปตามข้อกำหนดแล้วนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาก็จะให้นักศึกษาเนี่ยสอบหัวข้อเรื่องวิทยานิพนธ์ หลังจากนั้นก็จะสอบ 3 บท และก็จะสอบ 5 บทตามลำดับก็มีกลไกที่ค่อนข้างชัดเจน ในระดับปริญญาเอกก็เช่นเดียวกันครับ หลังจากจบ coursework ที่เป็นไปตามเกณฑ์ ก็จะให้สอบ QE แล้วก็จะสอบหัวข้อเรื่อง แล้วก็สอบ 3 บท และก็ 5 บทตามลำดับ เพราะฉะนั้นกลไกเหล่านี้ครับมันจะทำให้นักศึกษามีไทม์ไลน์ที่ชัดเจน แล้วก็จะจบการศึกษาตามที่กำหนดและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์ในบัณฑิตวิทยาลัยทุกท่านยินดีที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำในเรื่องของการเรียน เพื่อที่จะทำให้นักศึกษามีความมั่นใจมากขึ้นว่าสามารถจบตามที่กำหนดได้ชัดเจน สุดท้ายนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่จะสนใจเรียนทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก รวมถึงปวิชาชีพครูมาสมัครเรียนกันได้นะครับถ้าต้องการที่จะยกระดับความก้าวหน้าในอาชีพและก็ตำแหน่งการนะครับและก็เพิ่มโอกาสทางตำแหน่งงานให้กับตัวเองนะครับบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชอาจารย์ใกล้ชิดบัณฑิตมีคุณภาพขอบคุณครับ